อัปเดตแก๊งเชื่อมจิตล่าสุดนะครับทุกท่านหลังจากที่ไม่ได้ติดตามมานานมากเฮ้ยกี่เดือนแล้วเนี่ยไม่ได้ตามเลยนะเออก็เอามาอัปเดตกันสักหน่อยนะครับผมเพราะว่ามีประเด็นนะฮะจริงๆอ่ะมันก็มีเรื่องให้ ให้ทำคลิปทำข่าวอยู่นะแต่ว่าผมแค่ตั้งใจไม่ทำเฉยๆในช่วงที่ผ่านมานะครับมันก็มีประเด็นอยู่นะครับผมในกลุ่มในอะไรเขานั่นแหละนะครับผมพวกแอดมงแอดมินก็ นะครับตีแผ่คำสอนนะครับของของเด็กเชื่อมจิตเหมือนเดิม นะครับนะไปหลายๆช่องทางของเขานั่นแหละก็เลยก็มันมันยิบย่อยนะก็เลยแบบปล่อยๆไปเถอะแต่ว่ารอบนี้มีคนบอกว่าเฮ้ยจอนนี่ อัปเดตข่าวหน่อยเพราะว่าเอ๊ะเหมือนกับว่าเขาเปิดบริษัทใหม่เหรอนะครับ ผมก็เลยมาหาข้อมูลนะก็เลยเอ้าเขาเปิดเพจใหม่นะครับผมเปิดเพจเป็นบริษัทเกตแก้ว นะครับผมนิรมิต เป็นไงชื่อไพเราะไหมครับทุกท่าน เอ่อเขาเปิดเพจนี้ขึ้นมาทำอะไรนะครับหลังจากที่ผมก็ไปดูข้อมูลเนาะเขาก็ทิ้ง ไอ ดี ละเขาทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะ เพื่อให้ติดต่อนะครับ เหมือนกับว่าขายของหลายอย่าง นะครับ หรือเปล่านะ <laughs> ผมก็หรือเปล่าไว้ก่อน แต่ที่แน่ๆนะครับผม เอ่อตอนนี้เขาเขามีช่องทางหลากหลายมากเลยนะครับมีทั้ง Facebook ไอไอไอทำขึ้นมาใหม่เนี่ยนะไอเกตแก้วเนี่ยนะ บริษัทเกตแก้วเนี่ยนะ มีทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram แล้วก็ ไลน์ นะครับผมมีช่องทางการติดต่อนะครับเพื่อที่จะสั่งซื้อสินค้าจากเขา นะครับ นี่เปิดใหม่ๆเลยนะครับผมล่าสุดเลยท่านใดสนใจที่จะไปอุดหนุนนะครับผมก็ตามสบาย <laughs> นะครับแต่ว่า เขามีการทำอะไรนะปฏิทินครับทุกท่าน โดยใครล่ะ ก็คงจะเป็นอาจารย์เขานั่นแหละ <laughs> จะเป็นใครนะครับ เราปกติเรามีปฏิทินใช่ไหมปฏิทินแถวบ้านเราเนี่ยนะครับผมก็จะ ถ้าถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้าเราส่วนใหญ่ก็เอาต้องเอารูปดาราแหละไปอ่ะ รูปดารานะครับ นะ เป็นหลักใช่ไหมเราเวลาเราซื้อมานะครับสมัยก่อนนี่มีหมดนะทั้งรูปปงรูปโป๊อะไรมีหมดนะสมัยก่อนนะครับทุกท่านเนาะเห็นไปแขวนอยู่ตามร้านซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นอยู่ประจำ นะครับมารอบนี้นะครับผม โอ้โห เอออีกแบบหนึ่งก็คือของในหลวงรูปในหลวงพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ก็มีบ้านผมก็ใช้นะครับแต่ทีเนี้ย ของ ไอเชื่อมจิตนิรมิตนี่นะครับผม ผมยังนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะเขาจะเอา ปฏิทินแบบไหน อย่าบอกนะว่าต้องอย่างนี้หรือเปล่า อย่างนี้ไหม อย่างนี้หรือเปล่า หรือหรือจะ อ่าที่เป็นร่างร่างอะไรนะร่างองค์เพชรภัทรนาคานาคราช <laughs> ร่างไหนล่ะที่จะไปทำปฏิทิน ก็เห็นเขาโปรโมทนะครับ เอ่อเขาโปรโมทมีมีมะกรูดด้วยนี่มะกรูดอะไรนี่ อืม เดี๋ยวนะในเราเดี๋ยวนะครับทุกท่านนะอ่านี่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 พบกับปฏิทินพรีเมียม นะครับ โอ้โห เราก็บอกว่าด่วนด้วยนะมีจำนวนจำกัดนะท่านใดสนใจนะครับผม อืม อ๋อนี่ไง นี่ไงเขาเขียนไว้อยู่นี่ไง โดยมีน้องไนท์นิรมิต รับเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรก นะครับตอนนี้เขาไม่ได้ใส่อาจารย์แล้วนะเขาเลิกเป็นอาจารย์แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเด็กปกติเป็นน้องไนท์นะครับ เออ เข้าท่าดี <laughs> นะครับอันนี้เป็นเพจใหม่เนาะ ก็ เดี๋ยวปิดอันนี้ไว้ก่อน อ่า คาดว่านะครับผม ปฏิทินนี่นะครับปีหกแปดนะอันนี้เป็นปฏิทินปีหกแปดนะ มีรูปพญานาคด้วย ที่เห็นเขาใส่ไว้นะเป็น เป็นแบบใต้ใต้คำว่าปฏิทินนะครับ แล้วก็จะมีรูป เด็กในนั่นแหละคิดว่านะครับผมนะ อืม นี่ดูจากรีวิวของเขานะ แต่อันนี้มันอันนี้อันนี้ไม่ใช่ปฏิทินนะเป็นเป็นแบบรีวิวเบื้องต้นอะไรอย่างนี้นะก็จะเป็นรูปของเด็กในนี่แหละว่าทำกิจกรรมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เออแล้วก็เอามาใส่กับปฏิทิน เออนะ คิดได้ไงวะ <laughs> คิดได้ยังไงเนี่ยทำปฏิทินเออผมว่าเข้าท่านะผมว่าทำปฏิทินช่องเลยไหมเนี่ยปฏิทินช่องจอนนี่แฟมิลี่ เดี๋ยวเผื่อมีคนถามว่าจอนนี่ไม่เอาเหรอ เออผมไม่เอาเพราะว่าผมกลัวว่า เอามาแล้วนี่ ชีวิตผมจะเปลี่ยน เอาปฏิทินเอาปฏิทินเชื่อมจิตมาเนี่ย คือแบบ ปฏิทินมันเป็นเรื่องของเวลาใช่ไหมครับท่านผมว่าเวลาของผมมันจะปั่นป่วนมากกว่า <laughs> มันจะสับสนนะครับผมเดี๋ยวสับสนกับชีวิตเดี๋ยวดูปฏิทินผิดนะครับผมเพราะว่าอะไรมันมีอะไร มันมีอะไร มันมีอาถรรพ์หรือไม่อย่างไรไม่ทราบนะอันนี้นะ <laughs> มันจะมีหรือเปล่านะครับเผลอๆเดี๋ยว ละเมอเชื่อมจิตนี่โอ้ยวุ่นวายเลยนะครับ แต่ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกปฏิทิน นะครับ ผมเปิดดูในโทรศัพท์เลยว่าวันที่อะไร <laughs> จะได้ง่ายๆนะครับนี่นะอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ช่วงนี้เขาก็เป็นช่วงของเที่ยวนะในช่วงที่ผ่านมาเขาก็ไปเที่ยวตลอด เห็นล่าสุดนี่ไปเกาะลันตาด้วยนี่ ไปเกาะลันตาด้วย นะครับ เออแล้วเขาก็ทำกิจกรรมแบบมนุษย์ธรรมดาทั่วๆไปอ่ะนะ เออ เมื่อก่อนก็ เหมือนเทพเหมือนเทพใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็ไม่แล้วนะเป็นเป็นเด็กปกติเป็นเด็กธรรมดา เนี่ยครับ ก็ บางเรื่องเราก็ปล่อยเขาเถอะครับทุกท่านปล่อยเขาเถอะ อันนี้ผมมาอัปเดตให้ฟังเฉยๆนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วเพราะว่ามันมันก็จบแล้ว นะฮะเราก็ไปเต็มที่มาหมดแล้วจนมีคดงคดีมากันเยอะแยะมากมาย <laughs> นะ เงียบหมดเลยคนที่สนับสนุนคนที่ support หายไปไสเบิร์ด <laughs> นะ เออก็เต็มที่เต็มระบบกันแล้ว นะครับเราก็ไปข่าวอื่นกันทีนี้ ครับเชื่อมจิตผมคิดว่าคงคงไม่ เขาคงไม่กล้าทำเหมือนเหมือนเดิมแล้วหรอกนะครับผมอาจจะมีแยบแยบกันบ้างนะครับแต่ว่าถ้าจะโฉงฉางเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็คงไม่เรื่องการสอนก็ ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับยกเว้นว่าเด็กจะบรรลุนิติภาวะแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่าแต่ถึงตอนนั้นเด็กก็มีความรักเดี๋ยวก็ไปตามทางของเขาเขาคงไม่มา อย่างนี้หรอก เด็กเขาก็ต้องการชีวิตอิสระ เมื่อเป็นวัยรุ่นนะ ว่า เดี๋ยวช่วงวัยสักสิบห้าสิบหกเดี๋ยวก็ติดเพื่อนติดอะไร นะครับสิบเจ็ด สิบแปดก็มีฟงมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไปตามนั้นยกเว้นว่าเขาจะใฝ่ธรรมะจริงๆเขาจะออกบวชอะไรอย่างเงี้ยไปบวชเณรบวชพระอะไรอย่างเงี้ยเมื่อ อันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากัน ดูกันยาวๆครับผมเรื่องพวกนี้ เราก็จะได้แบบดูเป็นบทเรียน นะครับ เออนี่นะก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันนะท่านคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ นะครับหน้าที่คนที่จะ เอ่อ นู่นอะไรนะไป ตามคดงคดีเลยก็เห็นพวกพี่อี้นะ พวกพี่เขาก็คงจะ พิจารณาเอาแหละ นะเห็นไหมเรื่องเรื่องที่สอนธงสอนทำอะไรเขาก็ไป เขาก็ไป ตามความคืบหน้าอยู่ นะครับเพราะว่ามันแอดมินเขาก็ไม่เลิกนะแต่ว่าแอดมินบางส่วนเขาเลิกแล้วนะบางส่วนเขาก็ไปตาม หลวงตาสินทรัพย์หรือพระสิ้นคิด ไปตามหลวงปู่ศิลาช่วงหนึ่งเนาะก็ไปเอาคลิปไปเอาโพสต์อะไรมาลงกันเต็มเลยนะ คือเท่าที่ผมสังเกตดูนี่นะครับ ทางพวกแอดมินหรือ เอฟ ซี ญาติธรรมของเชื่อมจิตนี่เหมือนเขาว่าเขาแค่ทำเอากระแสเฉยๆกระแสอันไหนดีเขาก็ไปเอามาลงเห็นไหม ตอนที่แบบเชื่อมจิตมันไม่มีอะไรลงใช่ไหมเขาก็ไปเอาอื่นมาลงเพื่อที่จะให้ช่องเขาเติบโต นะครับ ก็ก็ประมาณนั้นในส่วนของ TikTok นะเออเขาก็ไม่ค่อยได้ทำ YouTube กันเนาะพวกแอดมินเนาะเขาทำแต่ TikTok กัน นะครับผมผมผมก็ผมก็ทำข่าวไปเรื่อยนะครับผมมีข่าวอะไรผมก็เอามาลง นะครับ อืม ที่ผ่านมาเราก็ จัดเต็มเต็มที่แล้วนะครับเหนื่อยแล้วเราก็ต้องพักบ้าง <laughs> จริงๆนะครับก็อัปเดตกันประมาณนี้นะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาจนจบกันเหมือนเดิมไว้เจอกันคลิปหน้าที่จะไปสวัสดีครับ เออเดี๋ยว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 ลืมนะครับผม ปฏิทินเดี๋ยวเผื่อมีคนถามว่าราคาเท่าไหร่ คือเท่าที่ผมได้ข้อมูลมานะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไม่ยืนยันแล้วกันว่า มันก็จะขายราคาสี่เก้าเก้ามันมี add มันมี add ไลน์ให้เข้าไปไงถ้าใครสนใจไปดูก็ไปดูนะ add ไลน์เข้าไปได้ นะครับอันนี้ผมไม่ได้โปรโมทนะแต่ว่าเขามีให้ให้เข้าไปก็เราก็เข้าไปดูได้แต่มีคนส่งข้อมูลมาให้ผมว่าสี่เก้าเก้าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าราคานี้ แพงไหมปฏิทินฉบับเดียวเอ้ยไม่รู้สิเขาให้กี่ฉบับเรายังไม่รู้นี่นะครับแต่ว่าสี่เก้าเก้าเลยนะ เออ แถวบ้านผมเขาแจกฟรีนะปฏิทิน <laughs> ยกเว้นว่าเป็นปฏิทินอ่าที่เขาขายกันนะเนาะแต่ส่วนใหญ่เขาแจก นะครับผมว่าก็น่าจะทำแจกนะจริงๆแล้วเชื่อมจิตน่าจะทำแจกนะ เออดีกว่า นะครับแต่ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะ <laughs> สวัสดีครับ